มารู้จักกับกลยุทธ์ Music Marketing นะคะที่ทำให้เยลลี่ Jolly Bear เนี่ยถือกำเนิดขึ้นนะคะแล้วก็แจ้งเกิดจนเป็นที่โด่งดังของคนไทยไปทั่วประเทศในปัจจุบันนี้ค่ะ หากพูดถึงเรื่องของเยลลี่ในประเทศไทยนะคะทิพย์คิดว่า Jolly Bear เนี่ยน่าจะเป็นแบรนด์ต้นๆอันดับแรกๆในใจของใครหลายคนเลยทีเดียวนะคะซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า Jolly Bear เองเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานมากๆเลยย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2516 นะคะโดยบริษัทพงจิตจำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทที่จดทะเบียนก่อตั้งขึ้นนะคะโดยคุณสมพงษ์แล้วก็คุณสมจิตนะคะสองสามีภรรยาที่เข้ามาทำธุรกิจนี้นะคะแต่ว่ายุคแรกค่ะ Jolly Bear ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเป็นเยลลี่นุ่มนิ่มหนึบหนับที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้ค่ะแต่เขาเริ่มต้นจากการเห็นโอกาสในการทำธุรกิจลูกอมแบบแข็งที่เราเรียกกันว่า hard candy นะคะต้องบอกว่าในยุคนั้นค่ะเป็นยุคทองของลูกอมแบบแข็งเลยทีเดียวนะคะอย่างไรก็ตามเหมือนที่เราทราบกันดีว่าอะไรก็ตามที่มันกำลังฮอตฮิตมากๆเนี่ยการแข่งขันก็ย่อมจะสูงเป็นธรรมดานั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทายาทรุ่นที่2นะคะตัดสินใจเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจมาทำเป็นเยลลี่รูปหมีแทนนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนทางราบรื่นตั้งแต่แรกนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนไทยเองอาจจะยังไม่ได้คุ้นชินกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเยลลี่มากนักก็เลยทำให้ในช่วงแรกเนี่ยกระแสตอบรับไม่ได้ดีมากเท่าที่ควรนะคะดังนั้นค่ะแทนที่จะทำการตลาดผ่านสื่อโฆษณาปกตินะคะทาง Jolly Bear เองนะคะก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยอย่างนั้นน่ะเราใช้เรื่องของ Music Marketing เข้ามาช่วยดีกว่านะคะแล้วก็ลงทุนทำเพลงโฆษณาค่ะที่มีเนื้อเพลงว่า
Jolly Bear.
นะคะหลายท่านอาจจะเกิดทันในยุคนั้นด้วยนะคะตอนนั้นก็เป็นยุคที่แบบโฆษณาทีวีกำลังเฟื่องฟูมากๆเช่นเดียวกันนะคะย้อนกลับไปน่าจะประมาณช่วงปี 80 ละนะคะก็เลยทำให้ได้เห็นโฆษณาสินค้าตัวใหม่พร้อมกับเพลงที่ทำให้ กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ Jolly Bear เนี่ยกลายมาเป็นสินค้าที่ฮอตฮิตติดตลาดขึ้นมานะคะราคาเริ่มต้นจากตอนนั้นค่ะเพียงแค่5บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าสิ่งที่ทิพย์อยากจะชวนคุยค่ะก็คือว่าเอ๊ะแล้ว Music Marketing เนี่ยมาช่วยให้ Jolly Bear แจ้งเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Music Marketing เนี่ยเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดรูปแบบหนึ่งนะคะที่มีการใช้เพลงหรือดนตรีเนี่ยเข้ามาช่วยในการสร้างความจดจำนะคะหรือว่าเข้ามาช่วยในการทำให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยรับรู้ถึงสินค้านะคะหรือว่าเข้าใจสินค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการใส่ดนตรีเข้าไปเนี่ยมีผลมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาคอนเทนต์หรือว่าเรื่องในการช่วยให้สินค้าเนี่ยเป็นที่จดจำของผู้บริโภคนะคะทีนี้ Music Marketing เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเห็นกันมาหลายๆรูปแบบเช่นแลคตาซอย5บาท125มิลลิลิตรแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งคนก็ร้องตามกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะหรือว่า เราอาจจะได้เห็นหลายๆแบรนด์เนี่ยที่เอาเพลงมาช่วยบ่งบอกความเป็นแบรนด์นั้นให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะมีการใส่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้าไปหรือแม้กระทั่งนะคะเราจะรู้สึกว่าเพลงบางเพลง jingle บาง jingle เนี่ยฟังปุ๊บก็รู้ได้เลยว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะดังนั้นค่ะในเรื่องของการทำ Music Marketing เนี่ยจึงเป็นหนึ่งกลยุทธ์การตลาดที่ได้รับความนิยมแล้วก็ถูกนำมาใช้ในหลากหลาย Product หลากหลายอุตสาหกรรมมาเป็นเวลายาวนานแล้วนะคะทีนี้กลับมาที่ Jolly Bear กันบ้างนะคะเมื่อกี้เราบอกว่ากลยุทธ์ Music Marketing เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่จุดประกายทำให้ Jolly Bear เนี่ยกลายมาเป็นที่รู้จักคุ้นเคยของคนไทยแต่แน่นอนค่ะว่านั่นย่อมไม่ใช่เพียงแค่กลยุทธ์เดียวของ Jolly Bear อย่างแน่นอนนะคะปัจจุบันค่ะธุรกิจ Jolly Bear เนี่ยต้องบอกว่าผ่านกาลเวลามายาวนานมากๆตั้งแต่ 2516 เนาะซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเมื่อกี้ที่พูดว่าเริ่มต้นขายเนี่ย5บาทนะคะมาวันนี้ค่ะ Jolly Bear ก็ยังคงขายซองละ5บาทเหมือนกันทั้งที่โอ้โหเงินเฟ้อมันเติบโตมากขึ้นไปถึงไหนตอนไหนนะคะคำถามก็คือว่าเขาทำได้อย่างไรนะคะคำตอบอยู่ที่เรื่องของการพัฒนานวัตกรรมการผลิตให้มีการประหยัดต้นทุนมากที่สุดนะคะทำให้ Jolly Bear เนี่ยสามารถจะผลิตได้มากขึ้นนะคะด้วยต้นทุนที่ถูกลงแล้วก็ยังคงราคาขายเนี่ยให้เริ่มต้นที่ซองละ5บาทได้เหมือนเดิมนะคะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มค่านะคะนอกจากจะทานแล้วอร่อยเคี้ยวมันแล้วเนี่ยก็ยังมีราคาที่จับต้องได้มากๆนะคะปัจจัยอย่างที่2ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็น่าจะเป็นเรื่องของการรับฟังผู้บริโภคนะคะ Jolly Bear เนี่ยมีการรับฟังเสียงของผู้บริโภคอยู่ตลอดเวลานะคะจะเห็นว่าหลักๆก็คือสิ่งที่ Jolly Bear พยายามจะแก้ pain point ของลูกค้านะคะก็คือเรื่องของการปล่อย Jolly Bear แยกเวอร์ชั่นตามสีออกมานะคะเพราะว่าจากการรับฟังลูกค้าเนี่ยก็พบว่าแต่ละคนเนี่ยก็ชอบสีไม่เหมือนกันนะบางคนรักหมีแดงบางคนรักหมีเขียวนะคะตอนหลังก็เลยมีการผลิต Jolly Bear แบบแยกสีออกมานะคะใครรักสีไหนก็สามารถจะเลือกทานสีนั้นได้อย่างจุใจนะคะข้อที่3ค่ะนอกจากการรับฟังลูกค้าแล้วนะคะก็ยังคงพยายามสร้าง wow experience ให้กับลูกค้าอย่างเรื่อยๆนะคะแน่นอนว่าถ้าแบรนด์ไม่ทำอะไรเลยก็จะทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายในที่สุดนะคะแต่ว่าสิ่งที่ Jolly Bear ทำค่ะก็จะมีการออกรสชาติตามฤดูกาลต่างๆออกมาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Jolly Bear แบบเปรี้ยวนะคะหรือว่า เรื่องของ packaging น่ารักน่ารักต่างๆก็มีออกมาให้ลูกค้าได้ว้าวอยู่ตลอดนะคะข้อต่อมาที่น่าสนใจเช่นกันนะคะก็คือเรื่องของการทำการตลาดที่มีการผสมผสานทั้งออฟไลน์และออนไลน์เข้าไว้ด้วยกันนะคะมีการใช้อินฟลูเอนเซอร์ในการทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆอย่างสม่ำเสมอนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ช่วยให้ Jolly Bear ยังอยู่ในกระแสแล้วก็มีการบอกต่อที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ กลยุทธ์ข้อสุดท้ายที่ทิพย์คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับพวกเราทุกคนเช่นกันค่ะ แม้ว่า Jolly Bear จะเป็นแบรนด์ที่มี brand awareness ที่ดีมากนะคะ เติบโตมาอย่างมั่นคงแข็งแรง แต่เขาก็ยังคงไม่หยุดยั้งนะคะ ล่าสุดก็ได้มีการพยายามจะไป collab กับ partner มีพันธมิตรใหม่ๆ เข้ามาเติมสีสันให้กับแบรนด์อยู่ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ย Jolly Bear ไป co กับแบรนด์รองเท้ากีโต้นะคะไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมได้เคยเห็นหรือไม่นะคะ แต่ว่าก็ออกมาเป็นรองเท้าแตะลายหมี Jolly Bear นะคะ มีสีสีให้เลือกเลยตั้งแต่สีเทา สีดำ สีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็ขายในราคาคู่ละ 390 บาทนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่สามารถจะสร้างภาพจำให้กับแบรนด์ได้นะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ใช่แค่รสชาติที่อร่อย แต่เมื่อแปลงร่างมาเป็นรองเท้าแตะนะคะ ก็ต้องมีความ cool แล้วก็ยังดูมีความเป็น Jolly Bear ที่เข้ามากลมกลืนกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าได้อย่างน่าสนใจนะคะ ดังนั้นค่ะเราจะได้เห็นว่าการเติบโตของ Jolly Bear เนี่ยมีการยึดเอาความคิดเห็นของลูกค้านะคะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนพัฒนาแบรนด์ให้มีความสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไปของผู้บริโภคเป็นหลักนะคะ ดังนั้นนะคะที่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับพวกเราที่อยู่ในการตลาดหรือทำธุรกิจนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะหยุดพัฒนาตัวเองได้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดพัฒนาค่ะ ก็เท่ากับเรากำลังถอยหลัง แล้วก็เปิดโอกาสให้คนอื่นๆเนี่ยก้าวเข้ามาแทนที่เรานะคะ ดังนั้นเนี่ยการพูดคุยกับผู้บริโภคอย่างสม่ำเสมอนะคะ การปรับตัวตลอดเวลาก็น่าจะเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้เจ้าหมี Jolly Bear ยังอยู่ในใจคนไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
บ้านแห่งความอร่อย โอ้ Jolly Bear เคี้ยวอร่อย ไม่เหมือนใคร โอ้ Jolly Bear
จะกินแบบไหนก็ทีมเดียวกัน Jolly Bears เพื่อนสีเขียวหนึบ